น้ำฝนโปรยปรายลงมาอย่างไม่ขาดสาย ราวกับเสียงกระซิบจากอดีตกาลที่ถูกลืมเลือน ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปนานแล้ว เหลือเพียงแสงสลัวจากตะเกียงน้ำมันในบ้านเรือนริมคลอง ที่ทอดตัวยาวเหียดไปตามคุ้งน้ำของอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ค่ำคืนนั้นมีความเงียบสงัดปกคลุมไปทั่ว แต่ในความเงียบนั้นกลับซ่อนเร้นความกังวลที่คืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ ในหมู่บ้านริมคลองสายเก่าแก่แห่งนี้ มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับวัดอรุณรุ่ง วัดโบราณที่ซ่อนตัวอยู่หลังต้นตาลสูงใหญ่ เรื่องราวของวัดแห่งนี้เลือนหายไปตามกาลเวลา เช่นเดียวกับผู้คนในชุมชนที่เริ่มหลงลืมตำนานของวัดไปทีละน้อย แต่สำหรับมะลิ หมาจรจัดขนปุยสีขาวราวหิมะ เจ้าตูบตัวน้อยนี้ กลับมีความผูกพันกับวัดแห่งนี้อย่างประหลาด มันมักจะแอบเข้าไปสำรวจซอกมุมที่ถูกทิ้งร้าง สัมผัสกลิ่นอายของอดีตที่ยังคงอบอวลอยู่ โฮ่งโฮ่งมะลิเห่าเบาๆ มองไปรอบๆลานวัดที่ตอนนี้มีน้ำเริ่มเอ่อขึ้นมาสูงกว่าปกติ ขาหน้าเปียกปอนด้วยน้ำเย็นเยียบ กลิ่นดินชื้น ผสมกับกลิ่นใบไม้เก่าๆ ลอยเข้าจมูก มะลิรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ดวงตาใสแป๋วของมันกวาดมองไปทั่วอย่างระแวดระวัง น้ำในคลองเริ่มสูงขึ้นอย่างน่าใจหาย พายุที่โหมกระหน่ำอย่างไม่ลืมหูลืมตาตลอดทั้งวันทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ริมตลิ่ง ชาวบ้านเริ่มอพยพขึ้นที่สูง ทิ้งบ้านเรือนให้อยู่กับกระแสน้ำ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ยังคงเฝ้ามองวัดอรุณรุ่งด้วยความเป็นห่วง โดยเฉพาะยายผิน หญิงชราผู้ใจดีที่เคยให้ข้าวให้น้ำมะลิเสมอ มะลิเอ้ย ระวังน้ำนะหลาน วัดเรากำลังจะแย่แล้ว ยายผินพึมพำ เสียงแหบพร่า มองไปยังอุโบสถเก่าที่กำลังถูกน้ำท่วมถึงฐาน มะลิกระดิกหางน้อยๆ มองยายผินอย่างเข้าใจ มันรับรู้ได้ถึงความเศร้าในดวงตาของหญิงชรา มะลิเดินโซซัดโซเซ เข้าไปในอุโบสถที่เต็มไปด้วยน้ำใสเย็น สิ่งที่มันเห็นทำให้หัวใจน้อยๆของมันบีบรัด ภาพของพระพุทธรูปเก่าแก่ที่เคยประดิษฐานอย่างสง่างาม บัดนี้กลับลอยละล่องอยู่กลางน้ำ เสียงน้ำกระทบฝาผนังดังเป็นจังหวะที่น่าหวาดหวั่น กลิ่นสาบๆของน้ำที่เจือด้วยโคลนทำให้บรรยากาศยิ่งทึมคลายลงไปอีก มะลิไม่เข้าใจว่าทำไมน้ำถึงได้เอ่อท่วมสูงขนาดนี้ มันจำได้ว่าครั้งก่อนๆน้ำก็ท่วมบ้าง แต่ไม่เคยรุนแรงเท่านี้มาก่อน มันรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล ราวกับว่ามีบางอย่างกำลังคุกคามสถานที่แห่งนี้อย่างร้ายกาจ มันเดินวนเวียนอยู่รอบฐานพระประธาน สำรวจไปทุกซอกทุกมุม ขณะที่มันกำลังสำรวจอยู่ สายตาของมันก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่หลังแท่นบูชา เป็นแผ่นจารึกโบราณที่บางส่วนถูกน้ำเซาะจนเลือนราง แต่พอจะมองเห็นอักขระที่สลักเสลาด้วยความประณีต มะลิรู้สึกถึงแรงดึงดูดประหลาดจากแผ่นจารึกนั้น ราวกับมันกำลังบอกเล่าเรื่องราวบางอย่างที่สำคัญ มันพยายามดมกลิ่น สัมผัสด้วยจมูกและอุ้งเท้าเล็กๆของมัน น้ำเริ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มะลิได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกกันด้วยความตื่นตระหนก เสียงเครื่องยนต์เรือดังอื้ออึงมาจากด้านนอก มันรู้ว่าสถานการณ์กำลังเลวร้ายลง มะลิพยายามจะคาบแผ่นจารึกนั้นออกมา แต่มันหนักเกินกว่าที่หมาตัวเล็กๆอย่างมันจะทำได้ มันจึงทำได้เพียงใช้จมูกดันเบาๆ พยายามให้มันขยับ ทันใดนั้นเอง มะลิก็ได้ยินเสียงดังครืนจากด้านบนของอุโบสถ เพดานไม้เก่าแก่กำลังจะพังลงมา มะลิรีบวิ่งหลบออกมาจากใต้เพดานนั้น แต่ในเสี้ยววินาทีที่มันกำลังจะพ้นอุโบสถออกมา สายตาของมันก็มองเห็นภาพบางอย่างที่ทำให้มันขนลุกซู่ เงาตะคุ่มของใครบางคนกำลังขโมยของมีค่าบางอย่างออกจากวิหาร ความกลัวเข้าก่อกลุ่มหัวใจดวงน้อยๆของมะลิ แต่มันก็รู้สึกถึงความโกรธและความมุ่งมั่นที่จะปกป้องวัดแห่งนี้ มันไม่เข้าใจว่าทำไมคนคนนั้นถึงได้ทำแบบนี้ มะลิพยายามส่งเสียงเห่าเตือน แต่เสียงของมันกลับถูกกลืนหายไปกับเสียงฝนและเสียงน้ำที่ดังขึ้นเรื่อยๆ มะลิตัดสินใจแล้วว่ามันจะต้องทำอะไรบางอย่าง ทันทีที่มันคิดได้ มะลิก็เห็นคนร้ายคนนั้นกำลังจะปีนออกจากหน้าต่างอุโบสถ พร้อมกับห่อผ้าใบเก่าที่ดูเหมือนจะมีของมีค่าอยู่ข้างใน ความกลัวเข้าก่อกลุ่มหัวใจดวงน้อยๆของมะลิ แต่มันก็รู้สึกถึงความโกรธและความมุ่งมั่นที่จะปกป้องวัดแห่งนี้ มันไม่เข้าใจว่าทำไมคนคนนั้นถึงได้ทำแบบนี้ มะลิพยายามส่งเสียงเห่าเตือน แต่เสียงของมันกลับถูกกลืนหายไปกับเสียงฝนและเสียงน้ำที่ดังขึ้นเรื่อยๆ มะลิตัดสินใจแล้วว่ามันจะต้องทำอะไรบางอย่าง ทันทีที่มันคิดได้ มะลิก็เห็นคนร้ายคนนั้นกำลังจะปีนออกจากหน้าต่างอุโบสถ พร้อมกับห่อผ้าใบเก่าที่ดูเหมือนจะมีของมีค่าอยู่ข้างใน มะลิพยายามกระโจนเข้าไปขัดขวาง แต่ด้วยความที่มันตัวเล็กและอ่อนแรงจากการอดอาหารทำให้มันพลาดท่าล้มลงไปในน้ำ ขณะที่มันกำลังจะหมดแรง สายตาของมันก็เหลือบไปเห็น ตะเกียงน้ำมันโบราณที่เคยเห็นยายผินจุดบูชาทุกวัน วางอยู่บนแท่นบูชาที่ไม่ไกลนัก มันมีความคิดบางอย่างแล่นเข้ามาในหัว มะลิไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่มันก็รู้ว่าหากปล่อยให้คนร้ายหนีไป ตำนานของวัดอรุณรุ่งอาจจะสูญเสียไปตลอดกาล ด้วยแรงเฮือกสุดท้าย มะลิค่อยๆคลานไปยังตะเกียงน้ำมันโบราณนั้น ดวงตาของมันสะท้อนแสงไฟที่ริบหรี่ Act 3 Climax and Resolution มะลิใช้จมูกอันแหลมคมของมัน ดันตะเกียงน้ำมันโบราณนั้นให้ล้มลง เปลวไฟเล็กๆ ลุกโชนขึ้นอย่างรวดเร็ว เปลวไฟนั้นลามเลียไปทั่วห่อผ้าใบของคนร้ายที่วางทิ้งไว้ คนร้ายตกใจร้องเสียงหลง พยายามจะดับไฟ แต่ไฟกลับลุกลามอย่างรวดเร็ว มะลิเห็นโอกาส มันรีบวิ่งไปที่แผ่นจารึกโบราณอีกครั้ง คราวนี้ด้วยความมุ่งมั่นอย่างสุดกำลัง มันกัดลงไปที่มุมของแผ่นจารึก แล้วออกแรงดึงสุดกำลัง พราด เสียงแผ่นจารึกที่แตกออกดังขึ้น น้ำที่เอ่อท่วมก็เริ่มไหลย้อนกลับลงคลองอย่างรวดเร็ว ไม่น่าเชื่อ การกระทำของมะลิทำให้เกิดปฏิกิริยาบางอย่างกับโครงสร้างใต้อุโบสถ น้ำที่ท่วมขังอยู่จึงถูกระบายออกอย่างฉับพลัน ระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็ว เผยให้เห็นความเสียหายที่เกิดขึ้น แต่ที่สำคัญคือแผ่นจารึกที่ถูกเปิดออก แผ่นจารึกนั้นไม่ได้บอกเพียงแค่ประวัติของวัด แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญที่เชื่อมโยงกับระบบระบายน้ำโบราณของวัด ซึ่งถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดเพื่อป้องกันน้ำท่วม แต่เพราะคนร้ายได้พยายามจะขโมยกุญแจนั้นออกไป ระบบจึงเกิดการทำงานผิดปกติ และทำให้น้ำเอ่อท่วมอย่างหนัก โอ้โห นี่มันอะไรกัน น้ำลดเร็วขนาดนี้ นั่นไง มะลิ เจ้าตูบตัวน้อยนั่นทำอะไร ชาวบ้านที่อพยพกลับมา เห็นเหตุการณ์ต่างก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาเห็นมะลินั่งหอบเหนื่อยอยู่ข้างแผ่นจารึกโบราณ พร้อมกับคนร้ายที่ถูกไฟไหม้จนหนีไปไม่ได้ ยายผินรีบเข้ามาประคองมะลิไว้ในอ้อมกอด น้ำตาแห่งความปลื้มปิติไหลริน ดีมากเลยมะลิ หลานรัก เจ้าช่วยวัดของเราไว้ได้จริงๆ ตั้งแต่วันนั้นมะลิก็ไม่ได้เป็นแค่หมาจรจัดอีกต่อไป มันกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน ผู้พิทักษ์แห่งวัดอรุณรุ่ง ตำนานของวัดเก่าแก่ที่เกือบจะถูกลืมเลือน ก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่กล้าหาญของหมาน้อยตัวหนึ่ง ผู้ซึ่งได้ค้นพบความหมายของการปกป้องสถานที่อันเป็นที่รักของมัน การผจญภัยของมะลิได้สอนให้ทุกคนในชุมชนได้รู้ว่า แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุด ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ หากมีหัวใจที่เปี่ยมด้วยความกล้าหาญและความรัก และตำนานของวัดอรุณรุ่งก็จะถูกเล่าขานต่อไปตลอดไป